You want this fist on your side. Trust me.
เอาละครับสวัสดีท่านจอมยุทธทุกท่านนะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงตัวละครทาคาจินะครับเป็นตัวละคร main ของผมเลยก็ว่าได้นะครับผมเล่นตัวละครนี้บ่อยมากๆครับเราไม่รอช้าครับมาดูที่สกิลตัว F กันเลยนะครับสำหรับสกิลตัว F รูปแบบที่1นะครับผมจะเป็นการตั้งท่ารับการโจมตีนะครับโดยที่ในระหว่างนี้นะครับผมทาคาจิเนี่ยจะเข้าสู่สถานะในการตั้งรับการโจมตีเป็นระยะเวลา3วินาทีนะครับซึ่งถ้าหากว่าศัตรูโจมตีทาคาจิในระหว่างนี้นะครับถ้าหากว่าเป็นการโจมตีประชิดเท่านั้นนะครับผมหมายถึงการโจมตีประชิดใส่เขานะครับเขาจะหลบการโจมตีได้ทุกอย่างนะครับผมแล้วก็ จะสามารถกดคลิกซ้ายเพื่อโต้กลับการโจมตีนะครับผมหรือว่าเป็นการเคาน์เตอร์นั่นเองนะครับซึ่งก็เหมาะสำหรับการตั้งรับศัตรูในระยะประชิดนะครับผมเพราะว่าศัตรูบางคนเนี่ยถ้าเขาไม่รู้นะครับหมายถึงว่าเขาโจมตีจนเพลินเนี่ยทาคาจิสามารถที่จะหลบการโจมตีแล้วก็สวนกลับได้นะครับผมเป็นสกิลที่ใช้ในการโต้กลับพวกคนที่ชอบหิวนะครับผมก็คือคนที่ตีไม่พักเลยนั่นเองนะครับ <laughs> แต่ว่าการตั้งรับการโจมตีนะครับจะกันได้เฉพาะในระยะประชิดเท่านั้นนะครับเป็นระยะเวลา3วินาทีนะครับ ทีนี้เรามาดูในรูปแบบที่2กันบ้างครับผมสำหรับรูปแบบที่2นะครับผมทาคาจิจะทำการตั้งรับการโจมตีเหมือนเดิมครับแต่ว่าครั้งนี้ทาคาจิจะสามารถรับการโจมตีได้ทั้งระยะใกล้แล้วก็ระยะไกลนะครับยกเว้นอาวุธประเภทระเบิดนะครับผมหรือว่าปืนไฟนั่นเองนะครับและการตั้งรับการโจมตีจะอยู่นานขึ้นเป็น5วินาทีนะครับผมจากเดิมที่เป็น3วินาทีนะครับ ซึ่งในระหว่างนี้นะครับถ้าศัตรูโจมตีทาคาจินะครับผมยิ่งเขารับการโจมตีมากเท่าไหร่นะครับผมการเคาน์เตอร์ก็จะยิ่งรุนแรงและท่าก็จะใหญ่ขึ้นตามนั้นนะครับแต่ส่วนตัวนะครับผมสกิลนี้อาจจะมองว่าดีนะครับแต่ถ้าตั้งรับการโจมตีแต่ศัตรูไม่โจมตีเราเลยนะครับเท่ากับว่า fail มากๆเลยนะครับยังไงลองดูนะครับสกิลนี้ผมรู้สึกว่า มัน ทั้งดีแล้วก็ไม่ดีในทีเดียวกันนะครับ มาที่สกิลรูปแบบที่3นะครับผม F รูปแบบที่3นะครับสกิลนี้จะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงนะครับผมจากเดิมที่ทาคาจิเนี่ยจะตั้งรับการโจมตีนะครับแต่สกิลที่3นะครับผมจะเป็นการปล่อยหมัดไฟไปนะครับซึ่งเราสามารถกดกระโดด2ครั้งและปล่อยหมัดไฟนะครับตัวละครเราจะลอยในอากาศเพื่อยิงหมัดไฟชั่วคราวนะครับซึ่ง damage ของหมัดไฟค่อนข้างรุนแรงเลยนะครับและจะผลักศัตรูให้กระเด็นออกด้วยนั่นเองนะครับซึ่งส่วนตัวผมจะใช้สกิลนี้นะครับผมเพราะว่าเราสามารถใช้ในการยิงเปิดการโจมตีระยะไกลได้หรือว่าเราจะใช้ระยะใกล้ให้ศัตรูกระเด็นก็สามารถทำได้นั่นเองนะครับมาดูที่สกิล ultimate รูปแบบที่1กันนะครับในระหว่างที่เรากดสกิล ultimate ของทาคาจินะครับจะทำให้เขาสามารถเพิ่มความเร็วทุกอย่างของตัวละครนะครับผมก็คือตัวละครเราจะสามารถวิ่งได้เร็วขึ้นสามารถกด dash ได้อย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับในระยะเวลาของ ulti นะครับ ซึ่งในระหว่างที่ตัวละครวิ่งนะครับผมจะมีไฟติดที่พื้นด้วยนะครับถ้าหากว่าเรา วิ่งไปโดนศัตรูนะครับแล้วก็ศัตรูติดไฟเนี่ยจะทำให้ศัตรูลอยขึ้นในอากาศนะครับเพราะฉะนั้นตอนที่เรากด ulti แล้วนะครับผมพยายามเข้าไปบวกศัตรูเลยนะครับเพราะว่าในระหว่างนี้เราจะได้เปรียบมากๆครับไม่ว่าจะเป็นการวิ่งเข้าหรือว่าการ dash หลบนะครับตัวละครเราจะทำได้อย่างรวดเร็วนะครับแต่ว่าข้อเสียก็คือการโจมตีไม่ได้เร็วตามนะครับมันก็ยังช้าเหมือนเดิมนั่นแหละครับแต่ว่าตัวละครเราจะพลิ้วมากในช่วงระยะเวลานี้นะครับ และข้อดีอย่างหนึ่งนะครับผมในระยะเวลาของ ulti นะครับผมการโจมตีระยะไกลจะทำอะไรทาคาจิไม่ได้นะครับผมเพราะจะติดไฟของเขานั่นเองนะครับผมซึ่งก็เป็น ulti ที่ค่อนข้างดีมากเลยนะครับผมแล้วก็มีข้อมูลอีกอย่างหนึ่งครับผมถ้าหากว่าเรากำลังวิ่งอยู่ในสถานะไฟนะครับถ้าหากว่าเรากด shift อีกทีหนึ่งนะครับตัวละครเราจะพุ่งเข้าไปอัดใส่ศัตรูนะครับผมซึ่งทำ damage ค่อนข้างแรงนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ ulti ของทาคาจินะครับมาดูที่ ulti รูปแบบที่ 2 กันบ้างนะครับผม ulti รูปแบบที่2นะครับผมจะทำให้ทาคาจิเนี่ยสามารถยิงลูกบอลไฟได้นะครับผมซึ่ง โดยจะใช้พลังงานท่าไม้ตายนะครับซึ่งการใช้สกิลนี้นะครับเราควรใช้สกิล F เป็นสกิลที่ปล่อยลูกไฟนะครับไม่ฉะนั้นมันจะไร้ประโยชน์ทันทีนะครับซึ่งสกิล ulti นี้นะครับผมหลังจากเรากดใช้เนี่ยเราจะได้ buff เหมือนกับสกิล1ทุกอย่างนะครับผมหมายถึงว่าสกิล ulti รูปแบบที่ 1 ทุกอย่างนะครับแต่ข้อที่เพิ่มขึ้นมาก็คือตัวละครเราจะสามารถยิงลูกไฟได้โดยที่ใช้พลังงานจาก ulti นะครับจากประสบการณ์นะครับผมลองเล่นเนี่ย ulti จะสามารถยิงได้ประมาณ 5-6 ลูกนะครับผมซึ่งบอกเลยว่า damage แต่ละนัดมันแรงมากๆครับผมและข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถกดกระโดดแล้วก็ยิง ulti และกระโดดและยิง ulti กดกระโดดยิงไฟกดกระโดดยิงไฟไปเรื่อยๆนะครับตัวละครเราจะอยู่สูงมากๆครับผมในช่วงนี้ตัวละครศัตรูเนี่ยก็จะไล่ตีเราแต่ตีไม่ได้เพราะเราอยู่ในอากาศนั่นเองนะครับเราก็ยิงลูกไฟลงมาบึ้มบึ้มบึ้มนะครับผมเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆครับผมใช้อันนี้เป็นหลักนะครับ สำหรับสกิล ulti รูปแบบที่3นะครับผมก็จะคล้ายกับรูปแบบที่ 1 ทุกอย่างนะครับแต่ว่าจะเพิ่มขึ้นมาก็คือทาคาจิจะโจมตีได้แรงขึ้นนะครับและทุกครั้งที่การโจมตีเกิดขึ้นนะครับผมหมายถึงว่าเราโจมตีโดนศัตรูเนี่ย หลอด ulti เราจะเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับผมซึ่งก็หมายความว่าถ้าหากว่าทาคาจิสามารถทำ damage ได้เรื่อยๆจะทำให้ ulti อยู่นานขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมซึ่งก็ค่อนข้างดีเลยนะครับโอเคครับผมเข้าสู่ช่วงสรุปนะครับผมทาคาจิเป็นตัวละครที่สามารถพลิกแพลงได้นะครับผมคุณผู้ชมสามารถที่จะเลือกเป็นสกิลเคาน์เตอร์ระยะใกล้เพื่อเป็นแทงให้กับทีมนะครับหรือว่าจะเลือกเป็นสายโจมตีระยะไกลนะครับผมโดยการยิงลูกบอลไฟก็ถือว่าแรงมากๆเลยนะครับสามารถเลือกได้เลยนะครับผมแล้วก็สกิล ulti เนี่ยเป็นสกิลแบบตัวแสบเลยนะครับผมเพราะว่าทำให้ทาคาจิเนี่ยสามารถเอาตัวรอดได้นั่นเองนะครับตอนที่เขา ulti เนี่ยเขาจะสามารถหลบแล้วก็วิ่งได้อย่างรวดเร็วนะครับจึงทำให้ทาคาจิเนี่ย ตอนช่วงจวนตัวขึ้นมานะครับสามารถที่จะวิ่งหนีได้แบบเผ่นป่าราบเลยนะครับใครก็ตามไม่ทันนะครับผมก็คือเป็นสกิลที่ไม่ว่าจะเป็นใช้ในการบุกหรือว่าใช้ในการหนีนะครับผมก็ดีหมดเลยนะครับเป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่สามารถโซโล่ได้อย่างสนุกมากนะครับตัวนี้ โอเคครับผมสำหรับทาคาจินะครับผมหมัดไฟคนนี้ผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้ามีข้อมูลตรงไหนตกหล่นไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับโอเคครับผมไว้คลิปหน้าเรามาเจอกับตัวละครฮิวกันบ้างนะครับผมคุรุมินะครับผมโอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
You want this fist on your side. Trust me.